ในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม ไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
เกาะติดสถานการณ์ PM 2.5 โดย ASRG สถานี KU Tower กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
ดัชนีคุณภาพอากาศวันนี้ 20 ย่านเกษตรเฝ้าระวังฝุ่น ทีม ASRG ได้ติดตามสถานการณ์ความเข้มข้นของ PM 2.5 และคุณภาพอากาศจากสถานี KU Tower ณ วันที่ 26 มีนาคม 2566 ค่ะ พบว่าค่าความเข้มข้นของ PM 2.5 ย่านเกษตร มีค่าเฉลี่ยราย 24 ชั่วโมง อยู่ที่ 20.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นอกจากนี้ยังได้ตรวจวัดค่าความเข้มข้นของสารมลพิษทั้ง 6 ชนิด ได้แก่ PM 2.5 PM 10 OT SO2 NO2 และ CO ใน 24 ชั่วโมง พบว่าสารมลพิษยังอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ส่งผลให้ขณะนี้ดัชนีคุณภาพอากาศมีค่าอยู่ที่ 20 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ชาวเกษตรและประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติค่ะ กลับมาติดตามสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ได้ทุก 11 นาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ กมลวรรณ สิงห์ชาติรายงานค่ะ
เกาะติดชิดหน้าปัดวิทยุกับสถานการณ์ PM 2.5 โดย KU Radio Network
ลูกค้าธกสเตรียมตัว โอกาสทองมาถึงแล้ว